สวัสดีครับก้องธรณี บอลโลครับ
วันนี้เราเจอขุนศึกอีกรอบดิ
ครับ
รอบที่แล้วเราชนะเขาไหม
ชนะ
ที่ไหนที่นี่ดำเนิน
ราชดำเนิน
วันนั้นพิกัดเท่าไหร่
115ครับ
วันนี้ 114 เป็นไงบีบน้ำหนักมาไหมเวทนี้
ครับ พอดีครับ
คุมกิโล
3 โล 4 โล
ไปซ้อมอยู่ที่
สันติอุบลครับ
กี่วันรอบนี้
2 อาทิตย์ครับ
เราสไตล์ยังไง
ฝีมือครับ
น่าจะคล้ายๆกันไหม
ครับ
เราสูง
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
54 55
ปีนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
18ครับ
สามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะสองครับ
ชนะสองนะล่าสุดชกไว้ 110วันนี้114 เอาแล้วเราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตัวนี้
ห้า ครับ 60 ครั้ง
60-70น่าจะมีนะอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
อุบล
อ่ะฝากไปขับเชียร์นะครับ
ฝากแฟนมวยชาวอุบลช่วยเป็นกำลังใจเชียร์เลยครับ
เต็มที่
ครับ เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับผม
ครับ
ขุนศึกวันนี้จะเจอใครก้องธรณีเหรอ
ใช่ครับผม
วันนี้ร้อยเท่าไหร่ครับ
114ครับ
เป็นไงเคยเจอเขาไหม
ก็ไฟต์ที่แล้ว
เป็นไงผลงาน
ตอนนั้นแพ้มาครับ
แพ้มาวันนั้นวันนั้นร้อยเท่าไหร่
115
วันนี้ก็
114
ว่าเช้าเรามาเกินไปเท่าไหร่
.2
เราไปซ้อมอยู่
ที่ยินดีครับผม
กี่วันรอบนี้
ก็2 อาทิตย์กว่า
น้ำหนักไปปล่อยเท่าไหร่
55
ปีนี้เราอายุ
24 ปี
ชกมารวมเท่าไหร่ได้มวยไทย
ก็100ไฟต์ได้ครับ
100กว่าไฟต์สามไฟต์หลังผลงานเราเป็นไงบ้าง
ก็ ชนะสองแพ้หนึ่ง
นะสองแพ้หนึ่งล่าสุดก็
เพิ่งแพ้คู่ชกนี้มา
เราเป็นคนจากจังหวัด
สุรินทร์ครับผม
คุมกิโลรอบนี้
ก็3 โลครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์นะครับ
ถ้าฝากเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมครับวันนี้แจ้งเกิดครับ
โอเคขอโชคดีครับผม
ครับผม
ครับ